ภาพใหญ่ที่สุดคือเราต้องดูเรื่องของ จากต่างประเทศนะครับ อันนี้แรงกระเพื่อมใหญ่ก็คือเรื่องของ geopolitics นะครับที่ ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าเรื่องของการ ขึ้น tariff นะครับ โดยสหรัฐกับประเทศ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจีน แคนาดา เม็กซิโกเนี่ยมันจะสรุปอย่างไรนะครับ ในส่วนของมาตรการ ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อวานนะครับของทางกระทรวงการคลังเนี่ยอันนี้ก็ผมว่าเป็นตัวช่วยนะ ผมคิดว่าถ้าไม่มีมาตรการนี้เราก็คงจะเหนื่อยกว่าเดิมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ต้องรอเพราะว่าเข้าใจว่าทาง กองทุนเขาต้องตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ต้องรอดูว่าจะมีคน subscribe มากน้อยเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ ประเทศไทยเราเองแล้วก็ถือว่าเราช่วย ในส่วนของเราเองเท่าที่ทำได้ในภาวะที่โลกมันกระเพื่อมแรงนะครับ ตามเกณฑ์นะครับของสำนักงานกลต.นะครับเขาก็จะใช้คำว่า หุ้นที่มีเรตติ้งสากลนะผมจำ wording เป๊ะๆไม่ได้นะคราวนี้ เรตติ้งที่เป็นที่ยอมรับในสากลเนี่ยตัว SET ESG Rating เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ก็มีเรตติ้งของที่อื่นเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนว่าหุ้นหลาย ๆ ตัวเนี่ย บางตัวเนี่ยแม้ไม่มีเรตติ้งใน SET ESG ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าเขามีเรตติ้งในระดับสากลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับของผู้จัดการกองทุนที่จะใช้นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งคือเป็นอีก track หนึ่งของตัว Thai ESG Fund ที่เขาก็อาจจะสามารถเปิดข้อมูลคาร์บอน ที่เป็นคาร์บอนที่ได้รับการรับรองแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าในเกณฑ์ได้เช่นกันนะครับ ก็ต้องดูตรงเกณฑ์มันดีๆ มันมี2 track นะครับ